พี่น้องหลังจากเลิกการเลิกงานมาห้าโมงแลง คุณชายเพิ่นก็บ่เคยอยู่ซื่อซื่อดอกจ้า เพิ่นก็สิหาอยู่หากินแหละจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพายามเหลืองเข้าป่าเข้าดงคือเก่าจ้า เห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาหน่อไม้เนาะจ้า เนาะ รอบนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปหาไอ้หน่อไม้ไผ่ที่แบบว่าเพิ่นไปหามารอบที่แล้วดอก โสระยาก็เอิ้นชื่อบ่ถูกเนาะจ้า เพิ่นสิว่าสิไปหาหน่อไผ่หนาม สิเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ตอนนี้ก็ตัดภาพตอนที่เพิ่นกลับมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง นี่ได้ของเพิ่นอีหลี ถุงปุ๋ยน้อยน้อยนี่คือเก่า เปิดเบิ่งมันหลายคักบ่ นี่ล่ะจ้าหน้าตาหน่อไม้ที่เพิ่นไปหามา เพิ่นว่าไปหาหน่อไม้หนามก็ได้หน่อไม้หนามอีหลีเนาะจ้า คิดอิหยังเพิ่นสิไปหาอิหยังเพิ่นก็ได้ของเพิ่นอีหลีเด้อจ้าพี่น้อง โสระยาก็สิไปหาเตรียมอุปต อุปกรณ์ <laughs> คุถังกะละมังแตกบ่แม่น กะละมังแล้วก็เขียงแล้วก็มีด <laughs> พี่น้องนี่ล่ะหามาก็มาหานั่งปอกนั่งงะนั่งแงะช่วยกันนี่ล่ะจ้าพี่น้อง หน่อไม้นี่ก็ขาดน้ำคือเก่าล่ะ เปลือกนี่แข็งแข็ง แห้งแห้ง หน่อไม้มันขาดน้ำเนาะจ้า ฝนก็บ่ตกใส่จักเทื่อ หน่อไม้ก็สิหน่อบ่ค่อยใหญ่ดอกจ้า คือจั่งหน่อกำลังขึ้นนี่ล่ะ เพิ่นก็อยากขึ้นอยู่หากแต่ว่าฝนบ่ตกใส่เนาะจ้า ก็สิบ่ค่อยงามปานใดดอกจ้าพี่น้อง หน่อไม้อันนี้ก็สิตั้งใจเพิ่นเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อจ้า คุณชายเพิ่นบอกว่าบ่ได้กินหน่อไม้ส้มโดนแล้วเนาะจ้า โสระยาก็เลยว่าสิมานั่งสับนั่งอันนี้ช่วยเพิ่นนี่ล่ะ หน่อไม้ส้มนี่โสระยาก็สิเฮ็ดทุกปีเลยเนาะจ้าพี่น้อง แต่ก็เฮ็ดปีละบ่หลาย เทื่อละสิบกว่าขวดนี่ล่ะจ้า พอได้กิน เฮ็ดเทื่อหนึ่งก็ได้กินโดนอยู่เนาะจ้า อันใดบ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดเด้อจ้าพี่น้อง หน่อไม้ส้มนี่ก็มาเฮ็ดเป็นอยู่นี่ล่ะจ้า เพราะว่าอยู่บ้านเรามันบ่ค่อยมีเนาะ มันบ่ค่อยมีภูเขาคือเพิ่น ถ้าอยู่เพชรบุรีนี่ โอ๊ย ภูเขาหลายคักขนาด หาหน่อไม้ตามตีนเขานี่ได้หลายคัก ส่วนแถวบ้านโสระยามันก็สิมีแต่ป่าสงวนป่านี่ ก็ไปหามันก็พอได้กินแต่ก็บ่ได้พอได้แบบว่ามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะจ้า หน่อไม้ก็บ่ได้หลายพอปานนั้น อยู่นี่ล่ะค่ะ หลายคัก จนโสระยาได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้เนาะจ้า หน่อไม้ส้มนี่ก็บ่ยากดอกจ้า ก็เบิ่งตาม YouTube นั่นล่ะ อยากเฮ็ดหยังเป็นโสระยาก็สิเบิ่ง YouTube นั่นแหละจ้าพี่น้อง ก็สิเฮ็ดเป็นหลายอย่างหลายแนวแล้วเด้อจ้าที่เบิ่งจาก YouTube นั่นน่ะ <laughs> พี่น้องโสระยาเฮ็ดอิหยังมันก็เป็นสำเร็จหมดซุอย่างเลยเดะ ขึ้นอยู่แต่ว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บเท่านั้นล่ะ มันบ่เคยเน่าเดะ มันมีแต่แซ่บ แซ่บสำหรับเจ้าของเนาะจ้า เฮ็ดกินเจ้าของเฮ็ดแนวใดก็ได้ตั่ว ขอให้แต่มันออกมาเป็นหน่อไม้ส้มอะนะ อยากฝานแนวใดก็ฝาน อยากสับแนวใดก็สับ <laughs> พี่น้องหน่อไม้ส้มนี่บางเทื่อถ้าเกิดได้หลายขวดโสระยาก็สิเอาไปให้แม่เนาะจ้า บางปีที่แล้วก็เอาไปให้ย่าประมาณห้าหกขวดนี่ล่ะจ้า เฮ็ดไว้เนาะจ้า เฮ็ดใส่ขวดยัดยัดไว้ หน่อไม้ส้มนี่ก็เฮ็ดบ่ยากเด้อจ้า หลังจากที่ปอกแล้วเรียบร้อยโสระยาก็สิไปล้าง ล้างแล้วเรียบร้อยโสระยาก็สิแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง โอ้บ่แม่นต้องเอามาสับก่อน สับแล้วแล้วก็แช่น้ำไว้คืนหนึ่งให้มันอ่อนอ่อนเนาะจ้า แช่น้ำก็ใส่เกลือไปนำ เวลามาคั้นมันสิได้อ่อนอ่อน มันสิได้บ่ขาดบ่แตกบ่หลุดบ่ลุ่ย หลังจากที่โสระยาปอกแล้วแล้วนี่ล่ะจ้า เราก็สิเอามาล้างน้ำจั่งซี้ล่ะ ล้างน้ำให้มันสะอาดเลยเนาะจ้าพี่น้อง โสระยาก็สิมานั่งสับนั่งงะนั่งไง พี่น้องโสระยาอยากสิบอกว่ามันละแข็งแข็งหม้องใดแข็งก็แข็งเด้อจ้า หม้องใดอ่อนก็อ่อนอยู่ โสระยาก็เลยหั่นแต่ปล้องปล้องอันใดที่ว่ามันอ่อนอ่อนเนาะจ้า อันใดมันแข็งแข็งก็ถิ้มไป นี่ล่ะจ้า ใช้มีดอันนั้นบ่ บ่คักบ่คม โสระยาก็เลยเอามีดสองคมนี่แหละมาถูถูถูเอาโลดจ้ะมันง่ายดี <laughs> มันหน่อน้อยเนาะจ้า เพราะว่าทุกปีก็มีแต่เอามีดแหละสับสับสับแล้วก็ฝานฝานฝานคือจั่งตอนบักหุ่ง พอตกมาปีนี้หน่อไม้มันน้อยคักโพดก็เลยเอานี่ล่ะมาฝานฝานฝานเนาะจ้า มันบ่ถนัดแหม ก็อยากเปลี่ยนไอ้รูปร่างลักษณะการกิน จากสับสับคือจั่งบักหุ่งก็มาฝานฝานฝานคือจั่งไอ้เส้นบักหุ่งหลวงพระบางน่ะจ้าพี่น้อง <laughs> เบิ่งโสระยาก็บอกให้คุณชายมาเฮ็ดช่วยเนาะจ้า นี่เพิ่นก็มานั่งสับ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 เลยจ้าพี่น้อง นี่แหละถ้าสูตรเก่าสูตรเดิมก็เฮ็ดแบบคุณชายนี่ล่ะจ้า สับสับสับแล้วก็มาหั่นหั่นหั่นคือจั่งบักหุ่งเนาะจ้า บ่ได้หั่นซอยเอา <laughs> ซอยบางบางแหน่จักหน่อยนี่แหละจ้า หลังจากนั้นโสระยาก็สิมาใส่น้ำใส่เกลือลงไปไว้คืนหนึ่งเนาะจ้า